สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ หนึ่ง มีนา หกเจ็ดเจอกับผมนะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็ปล่อยให้เรื่องของอิสราเอลกับฮามาสซึ่งอิสราเอลยังยิงคนตายไปเรื่อยในฉนวนกาซาทางแถบราฟาหรือแล้วแต่ขณะที่สังหารประชาชนตายไปร้อยกว่าคน มีแต่ผู้หญิงกับเด็กที่กรูเข้าไปหาอาหารที่ก็มาแจก ชัดเจนนะครับ อยู่ที่อเมริกาแหละครับ ยังจะสนับสนุนหรือจะส่งอาวุธให้หรือไม่ ไปไม่ต้องไปสืบหาในเมื่อ ยู เอ็น ออกมาแล้วชัดเจนว่าเข้าสู่อาชญากรสงคราม อยู่ที่โจไบเดนกับคณะผู้บริหารแล้วครับ ว่าจะอย่างไรเหมือนกับที่ยูเครนกับรัสเซียก็ยังแจกอาวุธเข้าไปที่จะต่อกรเป็นสงครามตัวแทน ถึงแม้แต่มาครอนฝรั่งเศสว่าจะส่งทหารเข้าไป นั่นก็จะเป็นประกาศสงครามกับรัสเซียจะเกิดสงครามใหญ่แน่นอน นี่คือทางตะวันตกตลอด สอง ปีที่ยังฝันหวานไปเชื่อเซเลนสกี้ว่ารัสเซียต้องแพ้ นี่คือภาพรวมนะครับ เป็นการก่อสงครามและทำให้หายนะ ธุรกิจต่างๆ นี่ได้ล่มสลายลงท่ามกลางวิกฤตของเทรนด์ดอกเบี้ยที่สูงขึ้น สอง ปีเช่นเดียวกันถึง ห้าจุดห้า ในอเมริกา ห้าจุดสองห้า ในอังกฤษและ อี ยู ที่ สี่ สี่จุดห้า นี่คือภาพรวมที่จะลดดอกเบี้ยไม่ได้เลย ท่ามกลางเงินเฟ้อยังสูงอยู่ เพราะในทะเลแดงฮูตีก็ยังยิงโจมเรือขนส่ง และทำให้ค่าระวังและประกันเพิ่มเป็น สี่ร้อยถึงหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเป็นต้นทุนก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อทั้งนั้น การตัดสินใจของธนาคารต่างๆ หรือแม้แต่เฟดที่จะเฟดวอตออกมา ก็ยังเชื่อว่าจะต้องโฮต่อไปในการลดดอกเบี้ยอาจจะเป็นครึ่งปีหลังในเดือนตุลาแทนที่จะเป็นมิถุนาหรือไม่ นี่คือภาพรวมนะครับทำให้ asset allocation ก็ยังพุ่งเป้า การเก็งกำไรอยู่ในตลาดทุนของเจ็ดนางฟ้าของอเมริกา Big Cap ใหญ่คือพวกกลุ่ม เอ ไอ Chip Supply Chain ทั้งหมด Chip Maker กำลังเล่นกันทั่วโลก และมีความต้องการสูงมาก ฉันไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันก็จะ all time high ไปเรื่อย ญี่ปุ่นคงทะลุ สี่หมื่น จุด ท่ามกลางวิกฤตการเก็งกำไรในค่าเงินสกุลดอลลาร์กับของเยนและเกิดแถบภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมด เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยนั้นในครึ่งปีแรกนี้อาจจะไม่เห็นการลด ถ้าจะลดก็อย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนมิถุนา June ก็จะเป็น short ดอลหนักยิ่งขึ้น และเข้าไปสู่ในธุรกิจใหม่ก็คือบิตคอยน์กลับมาใหม่ใน สอง ปีที่แล้ว เคยขึ้นไปถึง หกหมื่นเก้าพัน เหรียญต่อบิตคอยน์ตอนนี้ก็ทดสอบที่ หกหมื่นห้าพัน และมีโอกาส break out แน่นอน เพราะเป็นแทนของสกุลดอลลาร์ เพราะในเมื่อ อี ที เอฟ Fund เกิดขึ้นได้ในเดือนเมษาตามที่ เอส อี ซี ได้ประกาศไปแล้วนั้น จะเห็นชัดเจนว่าหมุน rotate อยู่ แล้วก็กลุ่มสกุลทองคำก็จะมีการทดสอบที่ สอง พันสองร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ได้แน่ในครึ่งปีแรกนี้ เพราะความเชื่อมั่น เพราะทุกอย่างนะครับ ทุกคนยังเก็บเงินสดเก็งกำไรอยู่ เพราะในฐานะดูว่า recession จะเกิดที่ไหน และจะเกิดขึ้นทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเป็นไปได้หมด และในแถบของอาเซียน ซึ่งกำลังปรับตัวทั้งจีน ทั้งฮ่องกงที่จะผ่อนลดผ่อนปลนในเรื่องของกลุ่ม property เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตลอด เจ็ด เดือนที่ผ่านมายังราคายังตกต่ำลงไปเรื่อยๆของ property ในจีนและที่ฮ่องกง เช่นเดียวกันในแถบอาเซียนทั้งหมดแหละครับ ถึงแม้ธุรกิจท่องเที่ยวจะกลับมา แต่สายการบินที่กำลัง haircut กันอยู่ในตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่โควิด และต่อด้วยสงครามนั้น ค่าระวังในการบินข้ามก็คือแพงขึ้น เพราะผ่านโซนทางยุโรปไม่ได้ เพราะกลัวสงครามที่จะยิงตก นี่คือภาพรวมนะครับทำให้ต้นทุนของสายการบินแพงขึ้น สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ การเดินทางก็จะเหนื่อยขึ้น ทุกคนก็จะไม่มีเงินค่าใช้จ่ายในการเที่ยวท่องเที่ยวนี่คือเหตุผลหลักนะครับ แต่ sector ที่จะดึงดูดก็ยังเป็นกลุ่มท่องเที่ยว Airbus ทั้งหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Boeing Airbus หรือแม้แต่จีนที่ผลิตใหม่ ซี เก้าหนึ่งเก้า สายการบินใหม่ที่จะขายถูกกว่า ห้าร้อย เหรียญล้านเหรียญนั้นก็จะเป็นสิ่งสน สนใจสูงสุด แต่อย่าลืมนะครับ อี วี และ Chip Maker จะเป็นสิ่งที่ทุกคนกระโดดเข้าซื้อทั้งญี่ปุ่น ไต้หวันเกาหลีใต้ทั้นมาแถบดูในอาเซียน ที่เป็นตัวแทนในการ chip maker มีไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเวียดนาม แล้วก็อินเดีย จะเห็นชัดเจนว่ากลุ่มเหล่านี้เขาซื้อแต่ Big Cap เจ็ดนางฟ้าของอเมริกาและของญี่ปุ่น ก็ไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นตัวแทนของแถบนี้ไทยจะเป็นจุดศูนย์กลางได้หรือไม่อยู่ที่รัฐบาลเศรษฐานายกที่จะต้องตั้งหลักในการทำธุรกิจได้แล้ว หก เดือนที่ผ่านมาสับสนวุ่นวายอยู่กับบิตคอยน์ในเรื่องของออกเหรียญอยู่นั่นตั้งหลักในการ พุ่งเป้าลดภาษีและกระตุ้นการ เข้ามาลงทุนให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี และอุตสาหกรรม chip maker ทั้งหลายที่ทุกคนพุ่งเป้าตลอด ห้า ปีนี้เป็นจังหวะ ซึ่ง chip maker ไทยเราบริษัทใหญ่มีอยู่แค่ห้าบริษัทสี่บริษัทที่จดทะเบียนอยู่นะครับ Delta Hana เค ซี อี Qualcomm ประกาศ earning ปีแล้วตกต่ำก็เป็นจุด bottom ปีนี้น่าจะเป็น reverse กลับในการที่จะสั่งซื้อสินค้าวัตถุดิบกลับเข้าไปในชิป supply chain ในระบบ mobile ห้าจี และระบบ MacBook ทั้งหลายที่จะเติบโตแกร่งก็จะถูกสั่งซื้อเข้ามา และแท่นชาร์จไฟฟ้าที่ต้องจำขึ้นรวดเร็ว ฉะนั้นอุตสาหกรรม อี วี สี่ บริษัทที่แกร่งก็คือ อี เอ Next เอ็น อี เอ็กซ์ แล้วก็กลุ่มปตท จี พี เอส ซี ที่ร่วมกันผลิตอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนป้อนโรงงาน ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดเป็นโอกาส opportunity แหละครับ เก็บหุ้นเหล่านี้เข้าพอร์ต ขณะที่ wellness healthcare ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน บี เอส บี ดี เอ็ม เอส ขณะที่กลุ่มแบงก์ยังไงก็ต้องปล่อยสินเชื่อ เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยลดลงสิ้นปีนี้แน่นอนในครึ่งปีหลัง เป็นจังหวะ opportunity ครับ การ short selling ปีนี้ในเดือนมกราขายไป สามหมื่นหนึ่งพัน เดือนกุมภาที่ซื้อไว้ แปดพันห้าร้อย ก็ขายหมดเกลี้ยงแล้วเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ยัง maintain ขายอยู่ตั้งแต่ต้นปีมา สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ล้านปีแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้าน ต้อง share buyback กลับแน่นอน cover short ใน คิว สอง เป็นต้นไปเป็นอย่างช้า ฉะนั้นจะเห็นชัดเจนนะครับ SET Index เต็มที่ในสิ้น quarter หนึ่งก็คือแค่ พันสี่ร้อย พันสี่ร้อยยี่สิบ จุด และใน คิว สอง เมื่อเงินทุนไหลกลับเข้ามาแน่ ยังไงก็ต้องซื้อ Emerging Market เพราะ Overshoot Overbought เกิดขึ้นที่ตลาดนิวยอร์กและยุโรป แล้วก็ญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลีใต้ที่ขึ้นมาตลอด หนึ่ง ปีกว่า แต่ Underdog ก็คือไทย อินโด ฟิลิปปินส์ มาเลทั้งหมดแถบนี้และสิงคโปร์ และจีนกับฮ่องกง ก็จะถูก buy back cover กลับขึ้นได้แน่นอน ซื้อหุ้นเหล่านี้แหละครับ ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่ สิบ potential ก็คือ wellness healthcare อี วี รถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็อุตสาหกรรม supply chain chip maker สำหรับธุรกิจ เอ ไอ และเทคโนโลยี mobile ห้าจี ที่จะแข่งขันกันสูงขึ้นในอนาคตตลอด สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้านี้แน่นอน ขณะที่กลุ่ม Energy นั้นก็จะทดแทนเกิดขึ้น แล้วมีความ cut output ลงก็จะทำให้น้ำมันราคาสูงอยู่ตรงนี้นะครับ แปดสิบ ของเวสเท็กซัส เบนซ์อยู่ที่ แปดสิบห้า ก็เก็งกำไรหมุนรอบจ่ายปันผลทุกอย่างสิ้นปีมีโอกาสทดสอบกันใหม่ พันหกร้อย ถึง พันหกร้อยห้าสิบ จุด สวัสดีครับ